ซิตี้ Gen 3 มาด้วยอาการ แอร์ไม่เย็น ออกแต่ลม ซึ่ง ต้องทำการ อัด ไนโตรเจนเช็ค หาตำแหน่ง เนื่องจากว่าอาการ ลักษณะนี้เป็นอาการของน้ำยาแอร์ในระบบไม่เพียงพอ ต่อการทำความเย็น คือมี การรั่วซึมของน้ำยาแอร์เกิดขึ้น จะต้อง หรือตรวจเช็คอัด แรงดันเพื่อเช็คหาจุด รั่วซึมของระบบ
หายเฉยเลย
รถมีอายุการใช้งานมาที่ 160,000 กว่ากิโล ไม่มีความเย็น แล้ว สู้ ฝนอากาศอาการคือฝนตก แล้วใช้รถ จะไม่ปลอดภัยเนื่องจากว่าแอร์ไม่มีความเย็นแล้วจะเกิดฝ้า เกิดหมอก ภายในห้องโดยสารทำให้ผู้ขับรถ ไม่ สามารถมองเห็นเส้นทางด้วยความปลอดภัย ฉะนั้น ระบบแอร์รถยนต์ที่ไม่มีความเย็นแนะนำว่าอย่าใช้รถขณะที่ ฝนตก เพราะจะไม่ปลอดภัยต่อ ผู้โดยสารผู้เจ้าของรถและผู้ร่วมเดินทางเนื่องจากว่า ฝนตกแล้วถ้าระบบแอร์ไม่มีความเย็นจะเกิดฝ้าและไอหมอก บดบังทัศนวิสัยในการมองเห็น ซึ่งคันนี้ก็ผ่าฝนมาเนื่องจากแอร์ไม่มีความเย็น แล้วขับรถไปต่อไม่ได้เนื่องจากว่ามองไม่เห็นทาง จึงต้องทำการ หรือตรวจเช็คหาจุด รั่วซึมเนื่องจากว่ามาด้วยอาการที่ น้ำยาแอร์ในระบบไม่เพียงพอต่อการทำงาน เคยเข้าศูนย์มาแล้วครับ เข้าศูนย์มาได้5 วัน ศูนย์บอก ลองเติมยาใช้ดูก่อน ผ่านมา5 วันก็ ออกอาการไม่มีความเย็นเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาตรวจเช็คดูว่า อันไหนรั่วซึม ฮอนด้าซิตี้ GEN3 นี่ครับอาการที่แอร์ไม่เย็น เนื่องจากน้ำยาแอร์ไม่เต็มระบบ อันนี้คือ ตู้แอร์หรือคอยล์เย็น evaporator อาการนี้คือรั่วครับผม เคสนี้ก็ ต้องเปลี่ยน ตู้แอร์ใหม่ โอเคครับผม